ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้ผมจะพูดกับท่านเรื่องภาวะการนำในยุควิกฤตนะครับในเวลาวิกฤตเนี่ยภาวะผู้นำต้องคิดอะไรผมเชื่อว่าวิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้อยากให้เกิดบางทีมันมาของมันเองเหมือนโควิดที่กำลังเกิดกับเราโควิด -19 เนี่ยมันสร้างปัญหาแบบยับเยินกับทั้งโลกและจนทำให้ทุกคนที่เป็นผู้นำระดับชาติปวดหัวหมดโควิดมาแล้วก็ร้ายแรงมากมันมองไม่เห็นและเราไม่รู้จะจัดการกับมันอย่างถูกต้องได้อย่างไรลองผิดลองถูกกันคนละแบบในโลกใบนี้ในผู้นำต่างๆเห็นชัดแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโมเดลต่างๆซึ่งทำให้เสียหายหนักมากคนตายก็เยอะคนเจ็บก็เยอะคนติดก็เยอะผมเห็นปัญหาของวิกฤตที่ร้ายแรงนี้เนี่ยเป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ในระยะสั้นๆซึ่งระยะกลางระยะยาวไม่เหมือนระยะสั้นนะครับระยะสั้นผู้นำต้องทำยังไงในยามวิกฤตอย่างเช่นโควิดที่เกิดขึ้นที่จีนจีนเนี่ยตกใจเมื่อโควิดมาและเขาก็พยายามสกัดกั้นโควิดด้วยใช้อำนาจรัฐที่มีอย่างเต็มที่รักษาตรวจสอบจนหมอตายไปเยอะแยะคนจีนตายไปเยอะแยะเลยแต่ในที่สุดด้วยความอดทนและก็ทำเต็มที่เนี่ยเขาก็ทำให้สถานการณ์เบาบางลง แต่อังกฤษไปเชื่อทฤษฎีที่หลักฐานก็ยังไม่เต็มที่ว่าจะสามารถเกิด herd immunity นั่นคือเกิดภูมิคุ้มกันโดยกะว่าคนไหนเกิดแล้วให้ระบาดให้ทั่วเลยพอระบาดทั่วแล้วภูมิจะเกิดในตัวคนในที่สุดคนติดเยอะคนตายไปจำนวนหนึ่งเขาก็เชื่อว่ามันก็จะจบมันไปเองแต่พออังกฤษทำแบบนั้นเขาก็ต้องกลับหลังหันเพราะในที่สุดก็ต้องมาพยายามขอให้คนอยู่กับบ้านเพราะเขารู้แล้วว่าทฤษฎีนั้นเนี่ยคนตายเยอะแน่คนติดเยอะแน่ ความรอบคอบนี่สำคัญยิ่งครับพอเขาไม่รอบคอบเนี่ยในที่สุดเขาต้องเปลี่ยนทิศทางวันนี้ก็แปลว่าหักล้างทิศทางเดิมที่กะจะให้เกิดภูมิคุ้มกันกว้างขวางซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าเผื่อไม่ทำแบบนั้นในที่สุดคนก็จะติดอยู่ดีคนก็จะตายอยู่ดีคนก็จะติดมากคนจะตายเยอะอยู่ดีดังนั้นก็ปล่อยตายไปเถอะเขาก็เชื่อแบบนั้นแต่ที่สุดถ้าเชื่อแบบนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดโมเดลแบบอิตาลีที่คนป่วยเยอะตายเยอะผู้นำอังกฤษก็กลับหันว่าคงจะต้องหน่วงมันไว้ไม่คนติดเยอะไม่หักคนตายเยอะดังนั้นโมเดลที่ให้ติดไปทั่วเพื่อเกิดภูมิคุ้มกันก็ถูกล้มล้างด้วยตัวเองนั่นคือความไม่รอบคอบของผู้นำในภาวะวิกฤตฉะนั้นบทเรียนที่1ของผู้นำวิกฤตคือรอบคอบรอบคอบต้องมีความรู้ความเข้าใจมีข้อมูลมีความเข้าใจในเหตุและผลมีหลักฐานเชิงประจักษ์รอบรู้เสร็จชั่งน้ำหนักแล้วก็รอบคอบในการตัดสินใจอันที่สองที่ผมคิดว่าเราจะต้องเป็นคนที่สอดคล้องทำอะไรเนี่ยไม่ใช่แค่รอบคอบแต่สอดคล้องผมได้เขียนบอกท่านนายกรัฐมนตรีตั้งวันที่16มีนาคมว่ามีข้อเสนอ4ข้อถ้าอยากให้จบเร็วผมคิดว่าต้องทำทั้ง4ข้อพร้อมกันอธิบายชัดในความเห็นของผมว่าต้องทำอะไรเช่นกำหนดวันล่วงหน้าว่าจะปิดประเทศวันไหนและจะให้ทุกคนอยู่กับบ้านไม่ไปทำงานเลย2สัปดาห์เพราะเป็นระยะฟักตัวแบบที่เป็นตัวกลางที่ น่าจะพอปลอดภัย 14 วัน และถ้าประกาศมันล่วงหน้า นัดแนะกันล่วงหน้า โกลาหลจะไม่เกิดรอบคอบไม่พอครับ แต่เราจะสามารถที่จะรู้ได้ว่าใครเป็นไม่เป็นจะได้รักษาให้หมด ขณะที่มันยังไม่ชูดตัวเลขขึ้นอย่างสูงตอนช่วงนั้นนะครับ ถ้าทำมาตั้งแต่วันที่ 16 มีนาที่เสนอท่านนายก 4 ข้อ เราก็จะรู้ปริมาณคนที่ป่วย รักษาจนหมดสิ้นปิดประเทศ ทางบกน้ำอากาศ ไม่มีใครเข้าออกประเทศไทยเลย และก็เดินไปคู่ขนาน เจรจาเช่นผ่านสหประชาชาติ 224 ประเทศและเขตดินแดน ขอให้กำหนดวันร่วมกันทำพร้อมกันทั้งโลก กักคนไว้ในบ้านไม่ไปทำงานเลย ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องรักษาที่เหลืออยู่บ้านหมด พอทุกคนทำหมดปิดประเทศหมด มันจะดับพร้อมกัน เราก็จะรู้ใครป่วยรักษาไม่ไปติดใครอีก ถ้าประเทศอื่นไม่ร่วมมือ เราก็ปิดประเทศเราคนเดียว และจัดการแบบนี้เสร็จแล้ว ใครจะเข้าประเทศไทยในยุคหลังจาก 14 วันนั้น ก็เอามากักตัวควอรันทีน 14 วัน เพื่อสกัดไม่ให้เกิดระบาดรอบต่อมา อันที่ 3 คือความหนักแน่น การเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตในระยะสั้นเนี่ยต้องหนักแน่นเพราะอะไรครับ กระแสกดดันเยอะมาก เพราะอยู่กับมนุษย์เนี่ยหลากความคิดทุกคนคิดว่าตัวเองถูกหมด วันนี้มาใช้ประกาศกฎอัยการศึก ซึ่งก็ไปให้อำนาจที่จะจัดการ ในที่สุดก็ต้องมาสู่จุดที่ผมพูดอยู่ดี ไม่อย่างนั้นจะสมบูรณ์แบบได้อย่างไรในการจัดการ ผมก็เลยคิดว่าถ้าไม่หนักแน่นเราก็จะไม่สามารถยืนระยะนโยบายที่เราคิดมาอย่างรอบคอบ คิดมาอย่างสอดคล้อง ถ้ารอบคอบสอดคล้องหนักแน่นเข้าไว้ ก็ขออนุญาตฝากไว้ในบทเรียนภาวะผู้นำในยุควิกฤตว่าจะจัดการระยะสั้นต้องมี 3 คำที่พูดแล้ว ก็คือ 3 คำที่ว่ารอบคอบ สอดคล้องและหนักแน่นครับ